เอาพี่น้อง เว้าอีกแล้วเด้อ ซุมเจ้าอย่ากดดันข่อยหลายเด้อ ซุมเจ้าอย่ากดดันข่อยหลายเด้อเรื่องหลานเด้อซุมเจ้าเด้อ สิว่าซี่ซะ อย่ากดดันอย่ามาสั่งอย่ามาบอกข่อยคักหลายเด้อ นี่ข่อยก็กดดันหลายๆเรื่องพอแห้งแหละ อืม นางคิงเราออกงานออกเองเด้อ อย่ามากดดันข่อยเด้อ คันซุมเจ้ามีงานมีการก็ หาให้ไป เนี่ยมันดีนะ มาอยู่กับพี่ไหมมาอยู่กับพี่พี่จะให้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าเอาเด้อ เอาไปเอาไปอยู่นำ หางานให้เนี่ยไปอยู่นำอายุเราใกล้สิฮอดสิบแปดแล้วล่ะ ถามมาอยากให้มาอยู่บ่น้ำขอเขาก็อยากให้มาอยู่อยู่ อืมมันได้น้อย เนาะ ข่อยอาศัยแบบว่าข่อยอยู่นี่ข่อยสบายใจแล้วข่อยก็อยู่ มันอยู่ธรรมส่งธรรมศาสตร์ทุ่งไร่ทุ่งนาไป อันนี้มันแล้วแต่ความพอใจของไผของมันเด้อข่อยสิบอกซะอย่ากดดันเรื่องร้านกับข่อย ข่อยบ่ได้แต่งให้เราออกงานเด้อ หาถามว่าเอออีแม่เป็นคนให้อีแม่ก็บ่ได้แต่งคือกัน บางทีผู้เฒ่าผู้แก่เราอาจจะลืมคำเว้าคำจาก็มี อีแม่เราบ่ได้แต่งให้ร้านเราออกแต่งานเลยเด้อ อืม นางคิงเราอยากออกเองเราอยู่บ่ได้เองเราก็พอดีเลยอีแม่ก็ว่าพอดีมาเบิ่งร้านเบิ่งอิหยังซอยกัน อยู่ในเฮือนนี่แหละ สามหาเวียกหางานทางอื่นได้ แต่ระหว่างกันอยู่ในเฮือนข่อยน่ะก็ข่อยเมื่อไปบ่ข่อยสิบ่ให้ร้านน่ะมันเป็นไปบ่ได้ดอกเนาะก็สิให้อยู่แล้วข่อยใหญ่แล้วข่อยสิบอกเฒ่าแหละอย่าว่าใหญ่เถอะ มันเมื่อใหญ่แล้วมันบ่ว่าบ่ไหวใหญ่แล้วมันเฒ่า เว้าแนวนั้นซะ อืมอย่ากดดันกันหลายคนน่ะ อย่ากดดันกัน มาเฮ็ดงานที่ข่อยออกไปเล่นไปหยังได้มันก็เป็นเวลาของส่วนตัวของข่อยข่อยไปได้ข่อยจัง อันนั้น ถ้าเวลางานไปบ่ได้เพิ่นก็ติตีนายจ้างสร้างว่าแท้ อย่ากดดันกันหลายสู่อันนั้นกันหลายอืมให้กำลังใจกันแน่กว่า สู่เว้าหลายเถาะ อืม เป็นอะไรจะให้น้องคิงออกจากเฮือนข่อยบ่จะให้เราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เนื้อในใด อย่าทวงบุญคุณอ้นมันพังไม่ดีเอ้าขันเว้าในนี่ข่อยเว้าเลยนะ ก็เว้าข่อยทวงบุญคุณข่อยว่าเลยนะข่อยเอ่ยเนาะอีเดียวเลยหั่น ก็ว่าข่อยทวงบุญคุณแหละ เว้าให้คนพังเว้าให้คนที่บ่เข้าใจอคติข่อยทุกอันพันแนวแนวนี้แหละอืมคันข่อยเว้าว่าเออข่อยเคยเลี้ยงเขาจักปีจักอีหยังมา อ่านทวงบุญคุณแล้วอีอันนี้มันทวงบุญคุณแล้ว อืม มันสิเป็นลักษณะนั้น อืม ซื้อเลขคือบ่ถือแนวนี้เนาะ ซื้อเลขคือบ่ถือแบบนี้ ข่มเข้าไป จิ้มเข้าไปคำเว้าซุมเจ้านะ อืมเว้าแนวใดให้คนนั้น ต้อยต่ำกว่าเจ้าของเว้าแนวใดให้ จมดินกว่าเจ้าของ ข่อยฮู้เบิดข่อยฮู้เต็มอกข่อยเบิดเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น ข่อยก็สิมีให้แล้วว่าข่อยจังอันนั้นเงินข่อยก็น้อยอยู่ก็ก็ตามข่อยก็ยังว่าอยู่ข่อยได้เงินเดือน YouTube ข่อยก็ได้ ได้หลายอยู่ข่อยมานี่ข่อยก็อยากมาเหตุงานเหตุการณ์เพื่อความสบงสบายใจของข่อย อืม ข่อยบ่อยากไปเครียดไปซีเรียสเรื่องอยู่น้ำเฮือนน้ำซานน้ำ อันนั้น ปะผัวมาแล้วข่อยก็อยากสบายใจ ข่อยก็คิดหลายๆเรื่องซุมเจ้าอย่ากดดันข่อยหลายเถอะ ข้ามประเทศไทยมาเพื่อทำให้ตัวเองดูดีดูดูขาวนั่นนะมันมันคุ้มเหรอมันใช่เหรอวะสัน อ้าว ข่อยก็บ่ได้คิดแบบนั้นได้ล่ะ โตเจ้าเองคิดเองอะนะ ข่อยมาข่อยก็มาเฮ็ดงานแล้วข่อยก็เลยมันสิสบายคักปานนั้นได้แหละ อืมข่อยบ่ได้ถ่ายซุมเจ้าเห็น นกเด้อ นกอยู่เทิงต้นบักม่วง เขามานั่งเว้าอยู่ที่ห่มบักม่วงเพิ่น โพดแล้วได้ชุมเจ้านี่ได้เป็นอีหยังมากมายบอกกับนางคิงคันข่อยเอ้ยขึ้นว่าคิงเอ้ย ไปซะไปหาเหตุงานเหตุการณ์ทางอื่นซะบ่ต้องมาเฮ็ดให้น้าสาวเถอะ ปล่อยนางลุงเฮ็ดขี้พุ่นได้กะยามันเป็นได้กะยามัน อืม ไปหาเหตุงานเหตุการณ์ทางอื่นซะไปซะคิงเอ้ย ไปซะออกซะแต่เฮือนน้าสาวนะ มันยาก เอฟ ซี เขาสิว่าน้าสาวใส่ให้งานโตแนวนั้นแนวนี้เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งน้องก็เออแนวนั้นแนวนี้ เออคันเบิ่งคลิปน้าสาวแล้วก็ไปซะคิงเอ้ยหาเหตุการณ์เหตุงานซะไปทางอื่นซะ บ่ต้องมาอยู่นำน้าสาวอืมมาเล่นมาหยังหาซื่อๆพ่อ บ่ต้องมาอยู่บ่ต้องมาหนึ่งเขาหนึ่งน้ำเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้น้องกินดอก ให้อยู่กับอีแม่นะพ่อ อืมหรือแม่คอยอยู่นำก็สิยากนำอีกเนาะบัดนี้เนาะอืมสิยากอีกมาเลี้ยงลูกให้มึงอีกว่าสิอีก อืมให้คอยเฮ็ดแนวใดเนาะให้คอยเฮ็ดแนวใดสถานการณ์แบบนี้ให้คอยเฮ็ดแนวใดก็ถามซึ่งเจ้าแน่ ฮะ บ่อยากให้เพิ่งไผเลยบ่ บ่ บ่อยากให้เพิ่งไผเลยเถาะว่างานเถาะ หึ อยากให้คอยนี่ เอ้า แม้แต่แม่ข่อยเองซุมเจ้าก็บ่อยากให้ข่อยเพิ่งแม่นบ่ แล้วเด็กน้อยเขาสิอยู่แนวใด ถามดู ชุมเจ้าคิดเบิ่งอยู่บ่ คันว่าเอออีแม่ก็เมื่ออยู่เฮือนเรา ให้นางลุงกับตาเมฆอยู่เฮือนสองคน บ่ความคิดนะ หรือแนวใด แบบใดชุมเจ้าต้องการแบบใดฮะ ใส่ลองเม่นเข้ามาเว้าเบิ่งดูต้องการแนวใดฮะ อยากให้เด็กน้อยอยู่นำกันสองคนบ่ หึ เมื่อบ้าน ให้ข่อยเมื่อบ้าน บ่หรือแนวใด ไปอยู่เลี้ยงลูกบ่หรือแนวใด ลองเม่นมาดู เป็นจังใด แบบใดฮะนะต้องการแบบใด หรือต้องการบ่ให้ไผมาอยู่เคียงข้างเขาเลยแม้แต่แม่ข่อย บ่หรือแนวใด ใส่เว้าให้ฟังดู เว้าให้เบิ่งดู เบอร์สิถิ่มเบอร์ไว้ให้นะเบอร์นะข่อยเม่นไปในคลิปก่อนพุ่น ผู้ใดของใจสงสัยนางโทรมาโทรมาคุยกันจ้ะ มันจังมันยากนะอือ โทรมาเว้าเบิ่งเด้อ ถามเบิ่งมันเป็นอะไร อือ พอตาเมฆก็เฮ็ดงานแถวนั้นข่อยบ่อยากอยู่คุณเจ้าณตอนนี้เด้อ ข่อยอยากอยู่ข่อยอยากหนีออกมาไกลๆห่างๆเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานยังให้เขาหนีจากหันไปก่อน ใจข่อยนะฮู้บ่ข่อยบ่อยากเห็น คุณเจ้าฮู้แล้ว แม้แต่คลิปแต่ยังเขาก็บ่เบิ่งบ่หยัง กับของเขาเกี่ยวกับอีหยังเขาบ่เบิ่งหยังทั้งสิ้น ข่อยกดออกเบิด อืม ข่อยขอออกมาให้ความสบายใจของข่อย ข่อยก็ได้เงินนำคลิปแน่ได้เงินนำเฮ็ดงานข่อยแน่ ถึงมันสิได้น้อย ข่อยก็สิอยู่ได้แหละเนาะว่าจังซั่นจ้ะ อืมข่อยสบายใจพร้อม ข่อยอยู่ง่ายพร้อมอยู่นี่นี่นี่แถวแถวนี้ จะกดดันคนคักหลายเถาะโอ้ยตายแล้ว ข่อยสิว่าแนวใดดี อืม ข่อยสิว่าจังใดดีวะ เว้าแนวใดกับซุมเจ้าดี ให้โทรมาคุยโทรหากับถิ่มเบอร์ให้กับบ่โทรได้มีจิรีอยู่ โทรไหม มันเป็นอะไรอยากฮู้อิหยังเรื่องราวอิหยังข่อยถิ่มเบอร์ไปละทุกคนมีสิทธิ์โทรได้โทรโลด ถ้าข่อยว่างข่อยก็สิรับแล้วข่อยก็สิคุยนำ แต่การสนทนาแต่ละคนข่อยสิบันทึกไว้เบิด ข่อยสิบันทึกไว้เบิดผู้ใดถามแนวใดแนวใดแน่ นี่ข่อยบอกแจ้งก่อนเด้อ ไผโทรหาข่อยนะข่อยบันทึกไว้เบิด ข่อยบ่ฮู้หวังดีบ่หวังดีแนวใดข่อยบ่จักข่อยขอบันทึกเสียงไว้ก่อน มีหยังของใจยังบ่พอใจหยังก็มา ผู้เออ เอฟ ซี น้องคิงบ่หักน้องคิงยันน้องคิง บ่ได้เงินได้คำจากข่อยเฮ็ดเวียกวงเวียกบ้านให้ข่อยทุกข์ยากหมอปากมองอหลี ทุกข์แห้งว่างั้นเถอะ อืมเลี้ยงลูกข่อยแหน่หากับข้าวกับน้ำกับปลากับซอยกันหั่นแหละกับยายหั่น ข่อยจังว่าไปซะคิงเอ้ยหาการหางานไปซะ ไปหาก็บ่เป็นอีกนอกจากน้าสาวคนนี้ไปหาให้ ช่องบอลนะ ก็เราก็ ออกมา อืมพูดแล้วข่อยกลับไปพูดแล้วจังสิเป็นข่อยอีกพาเลาะหางาน เด้อ คันอยู่พังไทยก็ได้ คันพังลาวก็ได้ เราสิเพิ่งไผแหละ น้องคิงให้เราเพิ่งไผ บ่ได้เพิ่งน้าสาวบ่ อืมแล้วข่อยก็ได้เพิ่งร้าน มันก็ถูกต้องแล้ว น้าสาวเพิ่งร้านร้านเพิ่งน้าสาว คือกันกับเพื่อนบ้านแบบนั้นแหละต่างคนต่างเพิ่งกันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน อืม ซุมเจ้าเม่นมาแล้วข่อยมันจุกเนื้ออกนี่ หมู่บอก ซุมเจ้าเว้านะ เว้าคือบอกข่อยรังแกร้านกระดักกระโดเว้าคือข่อยเอาเปรียบเขากระดักกระโด ข่อยเอาเปรียบร้านขนาดนั้นเลยเด้อ อืมทั้งๆที่ข่อยยังบ่ได้เมื่อได้ซ้ำได้ได้พากันเว้าก่อนแหละ จวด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 ก่อนแหละ อืม ข่อยยังบ่ได้เมื่อบ้านได้นี่ อืม ให้ร้านมัน มันบ่ได้หลายดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้จ้างเนาะอืม ที่มาให้ข่อยให้หลายอย่างได้เงินข่อยก็ซ้ำนี่ ข่อยต้องแบ่งค่าโน่นนี่นั่นอีก ควรคิดบางเลยใหญ่แล้ว สิถังยังใส่กันก็ได้ ข่อยแห้งอยากได้หลายๆข่อยจะไปแบ่งลูกแบ่งหลานหลายๆแบ่งแม่หลายๆให้ข่อยวิทย์หนี้ก่อน อืม ข่อยมาเนี่ยข่อยบ่ได้มาขอไผได้ข่อยเอาหยาดเหงื่อแห้งกายข่อยเฮ็ด ข่อยหาซ้ำแห้งข่อยซ้ำเพิ่นจ้างซ้ำ เหงื่อซ้ำแห้งตัวเอง คนคือกันละว่าสู่ดูถูกดูแคลนกันหลาย อืม คันข่อยสิเมื่อเดี๋ยวนี้มันบ่ทันแล้วข่อยเดินเรื่องเฮ็ดอัน เอ็ม โอ ยู แล้ว มันบ่ทันแล้ว อืม เดินเรื่องแล้ว ในเมื่อเดินเรื่องเฮ็ด เอ็ม โอ ยู น้ำเพิ่นเขาก็ต้องอยู่น้ำเพิ่น สักพักแน่อย่างน้อยกับ คันอยู่บ่ได้แน่ก็มันต้องเป็น หาหกเดือนหรือปีหนึ่ง มันสิขนาดนั้นพุ่นใดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเออ เขาเฮ็ดบัตรแรงงานให้แล้วหนีปุ๊บ เออ มันก็เกินไปโพดอันนั้นนะ เมื่อเด้ออยากเมื่อบ้านเลยเด้อเพราะว่า อืมไผสิหับตู อืมเขาก็ไปแจ้งทางกรมแรงงานเอออย่าหับเด้อคนคนนี้เฮ็ดงานบ่ทนบ่ทาน ละวะ อืมทางไทยมันให้เป็นแนวนั้น ต้องอยู่น้ำเพิ่น ซื่อสัตย์กับเพิ่น ลูกจ้างนายจ้าง อันนี้เมื่อเลี้ยงลูกจังสั้นจังซี่ มันกับบ่เชิงมันเป็นไปบ่ได้คอยเดินเรื่องทำงานแล้วแม่ก็หับปากเอาให้แล้ว ส่วนต่างข้อยก็ให้แม่ไปค่าเลี้ยงดูค่าเมื่อยค่าแห้งเรา อืม มันได้อยู่แล้วแหละไผสิให้แม่เบิ่งลาล่า คอยบอกไปคลิปคลิปก่อนข้อยก็เว้าค่ะ กับข้าวกับปลากับน้ำ ที่ซื้อให้สู่ลูกข่อยยังข่อยกินนะข้าวต้มขนม ส่วนลูกข่อยกินมันหลวงมันหลายข่อยก็สิออกซอยแม่ ให้แม่ นำหั้นนะ บ่ได้ให้แม่จ่ายคนเดียว นะค่าน้ำค่าไฟข่อยก็หับจ่ายข่อยจ่ายเบิดอันนั้นข่อยบ่ได้ให้แม่จ่าย แม้แต่ค่าน้ำดื่มอยู่ในเฮือนนั่นทวงทานยังข่อยซื้อกองกองถิ่มไว้ให้แม่ใช้ อืม อยากให้ข่อยโดดเดี่ยวเดียวได้บ่อยากให้ไผอยู่เคียงข้างข่อยเลยบ่ เรื่องอะไรเดี๋ยวนี้ฮะ ความคิดนะ ตายแหละ อืม